สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 30 นะครับ ธันวาคมนะครับ ก็มาส่งท้ายกันสำหรับนิเคอินะครับ นิเคอิ รอบสุดท้ายแล้วกว่าจะเจอทีนู่นครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปฏิทินวันหยุดนะ สำหรับนิเคอิหยุดยาวครับเดือนหน้าเดือนมกราเป็นเดือนที่นิเคอิหยุดยาวมากนะครับ ดูแป๊บนึงนะครับ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่2วันจันทร์ที่2วันอังคารที่3นะครับก็คือหยุดยาวไปเลยสำหรับนิเคอินะครับ ก็มาส่งท้ายกัน2รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ2รอบสุดท้าย สำหรับนิเคอิเมื่อวานนี้รอบที่8เป็นรอบแรกที่เด่นไม่มาเลยนะครับ7รอบที่ผ่านมาเด่นมาหมด ไป นอกใจ7ปุ๊บ7มาเลย6 7 7เช้า7 6บ่าย6 7ทำไปได้ครับเช้านี้เปิด6ครับเปิดโหดเหมือนโกรธใครมา80033ครับ80033วันนี้ผมจะเสนอ แนวทาง สำหรับคนชอบเล่นเบิ้ลโอกาสปิดเบิ้ลเป็นไปได้ครับนะโอกาสปิดเบิ้ลก็เป็นไปได้ และถ้าเลขเบิ้ลตามตาราง คู่กันส่วนมากจะเป็นบนล่างครับส่วนมากจะเป็นบนล่างเลยลองไปเทียบตารางดูได้ครับ ถ้าเล่นเบิ้ล โอกาสมาบนล่างเป็นไปได้อันนี้เป็นข้อสังเกตข้อแนะนำแรกครับแต่ส่วนตัวผมเด่นสำหรับวันจันทร์ ไอ้รอบเช้าทุกวันที่เด่นมาเนี่ยวันนี้เด่นผมที่จับได้คือ3เนี่ยถ้า3จะมากับ6นะครับและถ้า3จะมากับ6ผมก็ยังชอบอยู่เพราะว่าเด่นผมยังไม่หลุดเช้า นะเช้ายังไม่หลุดผมก็เลยรันต่อครับเช้านี้ผมว่า3น่าจะยังอยู่ครับวิ่งบนรุ่นล่าง3ครับและถ้า3จะมากับ6นะครับเนาะที่ผมคิดไว้นะครับเลขเหลือเมื่อวานนี้125 125นะครับหายเช้า3883เลขเหลือดียังไง เผื่อจะมาครับหรือใครมีเด่นอะไรลองเอาไปมัดดูได้ครับเช้านี้3คู่ที่ชอบครับ76อีกแล้ว 76อีกแล้ว73 06 83 16จับที่บวกนะครับถ้าลงลบตัวใครตัวมันนะครับ แล้วก็66ครับแล้วก็66นะครับ100 0จากตัวเปิด100น่าจะยังอยู่ไหม เมื่อวาน376 876 100มัด8เหมือนเดิมเนี่ยเอา8ตัวเดิมเนี่ย อย่าลืม66นะครับ ไม่พิมพ์นะครับ3ตัวครับ843 873 883 833 876 806 816 886 866ครับสำหรับนิเคอิเช้าได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับถ้ามาคอมแล้วจะเป็นอื่นขออภัยครับ อีกอันพูดถึงเบิ้ลนะสวยถ้าเป็นเบิ้ลถ้าเป็นผมเล่นเองนะผมจะเล่นเบิ้ล ถ้าผมนะ3366 5588นั่นนะ <laughs> สวัสดีครับผม